อืม
โอ้ขนาด
ปลาปลา
ขนาดป่าเนาะหนู
อืม โอ้ย
ปลาดุก ใส่ไปสั่งเขาให้เรียกอยู่นี่ก็ได้
เต็ด <laughs> ลากลิ้นใส่ด้วย
เฮ้ยกูเมื่อได้อัน เล่าบ่พ่อเนี่ยนี่
อืม
ปันปลาบ่ได้นี่บ่มีแห้งปันปลานี่
วิดีโอคอล ได้หลายอยู่เด้อป่าหัวนี้ สองสามเลย
แต่พ่อบ่รู้จะเอา ลูกกี่หลังบ่
อันนี้ปลาปูนี่ ขัดปลาอยู่
เออเบิ่งแน่กูนี่เกือกป่านี่แท้
เนาะบอกไหม เนาะ บอกไหมค่าเครื่องเสียง500เด้อจะมาช่วยงาน
โอเค โอเค มีรับเหมาอยู่บ่
มี
เออ
เครื่องเสียงเพนออกงานสั้นปีนี้
อืม
ค่าไม่เท่าอยู่แล้วก็ค่าไม่เท่ากูไปมืดมือไม่ขึ้นนะ